มาดู MINT ครับ ใกล้จะ ผ่อนปรนหมดเรื่องการท่องเที่ยวแล้วเนาะ พวกนี้ก็เริ่มจะเป็นเทรนด์แล้วครับ ดูภาพใหญ่ก่อนนะครับ ภาพใหญ่ MINT เข้าตลาดมานานแล้วครับ เคยเป็นหลักสตังค์มาก่อนด้วย ทำ high 13.91 ปรับฐาน 4.31 แล้วก็ทำ high สูงสุดอยู่ที่ 44.57 ปรับฐาน circuit breaker อยู่ 13.3 แล้วมีข่าวเพิ่มทุน แต่จริงๆแล้ว ข่าวเพิ่มทุนจะเพิ่มไม่เพิ่มลองไปย้อนดูกันนะครับ ต่อไปตอนนี้ราคาปัจจุบันเนี่ย 30 up แล้วนะ จาก 13.3 เนาะ ต่อไปก็ตีเส้นเทรนเส้นกดปกติเลยครับ วิชาเดิมเลยนะครับ ตีจนให้เข้ามาใกล้ จุดปรับฐานและราคาปัจจุบันนะครับ นี่ครับ มองใน time frame ใหญ่เนี่ยมองยากครับ ให้ปรับเป็น day แล้วจัดทรงเส้นก่อน แต่ตัวนี้ยอมรับว่าข่าวเยอะจริงๆครับ ตอน 13 กว่าๆรายย่อยนี่หนีตายกันเละเทะครับ พอหุ้นกลับขึ้นมานี่ถอนหายใจกันเฮือกครับ แต่ตอนนี้ในกลุ่มก็สะสมไปกันเยอะนะ เพิ่มเส้นเทรนเส้นกดครับ high ต่อ high ครับ เพิ่มว่าเขา rebound ขึ้นมาจากไหนครับ เราจะได้มองง่ายๆครับ ตรงนี้มันจะมองยากหน่อย ต่อจากตรงนี้แล้วกันครับ ลองขยายดูว่าตรงนี้เราตีถูกไหม นี่ครับ จริงๆเราต้องต่ออันนี้เห็นไหม เราต้องต่ออันนี้ แล้วเรามาต่ออันนี้ เราจะเพิ่มอีกเส้นหนึ่งก็ได้ครับ เพื่อให้มันเข้ามาชิด 13.3 มากที่สุด เราจะได้รู้ว่าเขาขึ้นมายังไงครับ แล้วก็ย่อมาครับ จุดเข้าสะสมที่ดีเนี่ย ไม่ใช่ 39.37 แน่นอนครับ อันนั้นมันใช้เป็นการถือรันขึ้นไปแล้ว ถ้าเกิดมันผ่าน 39.37 ได้เนี่ย มันจะขึ้นได้อีกไกลครับนะครับ เผลอๆขึ้นไปถึงแนวต้านสำคัญได้ครับ แต่จุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเกิดอ่านโดยเส้นเทรนเส้นกดนะครับ มันจะเริ่มจากตรงนี้เลยครับ คนที่เขาสะสมนะ จะเริ่มจากแถวนี้เลย เห็นไหมเห็นการแหย่เส้นนี้แล้วย่อไหม แล้วขึ้นมาใหม่ ขึ้น ย่อ เบรกเส้นนี้อีกแล้ว ขึ้นไปครับ ย่อ ขึ้นครับ ตอนนี้มันก็เริ่มขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ของหุ้นมิ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเส้น 200 วัน จะให้เข้ามาสะสมตรงนี้ นะครับ สะสมตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ 25 นะ ประมาณ 25 นะครับ ตอนนี้ก็มิ้นเนี่ย ดูกันมาหลาย EP น่าจะมองออกแล้วว่าถ้า ไอ้แท่งเทียนปัจจุบันเนี่ย แท่งเทียนปัจจุบันนะ ขึ้นมาถึงเส้นม่วงเนี่ย ตรงนี้ครับ ผมขยายให้ดูนะ เนี่ย ช่วงนี้เป็นขาลงหมดเลย ช่วงนี้เป็นขาลงหมดเลย พอ ตรงเนี้ย ไม่มีใครเข้าไปสะสมหรอกครับ เพราะไม่รู้ว่าหุ้นนั้นๆเนี่ยมันจะลงต่อไหมเนี่ยครับ มันก็เด้งดึงดังเนี่ยตรงเนี้ย คนไม่มองแน่นอน เพราะเขาไม่ได้ตีเส้นเทรนเส้นกดถูกไหม เนี่ยก็วิ่งมาเรื่อยๆ อันนี้มันเป็น sideway ครับ เนี่ยช่วงนี้ sideway นะ ช่วงนี้ sideway ในกรอบนี้ นี่ sideway ในกรอบนี้นะครับ แต่พอ นี่ครับ เห็นอันนี้ไหม เห็นแท่งเทียนที่ผมทำให้เห็นปัจจุบันไหมเนี่ยครับ เนี่ยลูกศรชี้เนี่ย มันเริ่มจะบอกแล้วว่า เฮ้ย เรากำลังจะอยากเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะ เห็นไหม เห็นนะ ตอนแรก sideway อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย sideway ตรงนี้นะ พอกลับตรงนี้ได้ปุ๊บ เปลี่ยนที่ sideway ใหม่ สังเกตไหม เห็นไหม sideway แถวนี้ก่อนสะสมพลัง โอ้โห นี่เป็นเดือนนะเนี่ย เป็นเดือนนะครับ ตรงเนี้ย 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 ตรงนี้ยังไม่มีข่าวอะไรเลยครับ แล้วขึ้นมาเนี่ย เริ่ม sideway ทางนี้อีกแล้ว เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ย ให้มองเลยว่าถ้ากราฟใดๆ แล้วหุ้นตัวนั้นพื้นฐานดี แล้วขึ้นไปยืนเหนือเส้น 200 วันสีม่วงเนี่ย มันจะเริ่มกลับเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ แล้วจะทำยังไงว่า เฮ้ย มันขึ้น มันขึ้น มันขึ้นจริงไม่จริงนะครับ อย่าไปสนใจข่าวมากครับ ให้สนใจตัวหุ้นของคุณครับ ว่าคุณมองเนี่ย มันยังมี ความเติบโตธุรกิจมันไปได้ไหม ถ้าทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิม มิ้นจะเป็นยังไง มิ้นมีธุรกิจอะไรบ้าง นะครับ มิ้นไม่ได้มีธุรกิจเดียวถูกไหม ไม่ได้อยู่ประเทศเดียวถูกไหม เราให้ไปดูเขาด้วยนะครับ ต่อไปเราก็จะอ่านแนวรับแนวต้านครับ แนวต้านก็ยอดนี้เลยครับ ยอดที่เขาทำไว้ครับ แนวต้านปัจจุบันอันนี้แนวรับใกล้สุดของเขานะครับ แนวรับใกล้สุดของเขานะครับ ผมก็จะตีแนวต้านถัดไปอีกหน่อยนะครับ ขยับแนวต้านไปเรื่อยตอนเผื่อเขาขึ้นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวสมาชิกเนี่ยเขาถือทุนกันเท่าไหร่นะครับ เขาจะได้กล้าถือต่อไปได้รันไปได้เรื่อยๆครับหุ้นมันจะขึ้น มันจะขึ้นตามเทรนของมันครับมันไม่ได้ขึ้นตามใครครับ มันขึ้นรู้ว่ามันปรับเปลี่ยนเทรนแล้วมันก็จะขึ้นตามกันครับ แนวรับอีกหนึ่งแนวผมจะให้เป็นแนวนี้ครับ นะครับ ถ้าเกิดเรามองการชูตของกราฟครับการขึ้นของกราฟนะ โอกาสยากที่มันจะลงมาหลุด 24-25 ครับ ถ้าเกิดใครจะสะสมหุ้นมิ้นเราก็ต้องมองสมมุติอ่ะไม้แรกเข้าไป 32 เนี่ย ไม้ที่ 2 ถัดไปก็อาจจะเป็น 35 หรือ 30 มันอยู่ที่ว่าหุ้นน่ะมันจะย่อให้ไหมหรือมันจะเบรกวิ่งขึ้นไปเลยนะครับอย่าลืมนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่การผ่อนปรนการท่องเที่ยวด้วยนะครับเพราะเขาเป็นหุ้นท่องเที่ยวหุ้นโรงแรมอะไรเงี้ย นะครับคุณก็ต้องดูสถานการณ์ตรงนั้นด้วยนะครับ ลองดูว่ามันสูงสุดเท่าไหร่นี่ครับ นี่ครับ มีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ เดี๋ยวนะมีสูงกว่านั้นนะครับนิดหนึ่งนะครับ ลองดูไหมไม่มีแล้วเห็นไหมไม่มีแล้วนะครับ มาสรุปแผนกันครับ แผนสรุปแผนนะครับมิ้นนะครับ แนวรับ28แนวรับ 29.5 ไม่ควรหลุดครับ แนวต้าน 33.25 คือแนวต้านแรกครับ ผ่านไปได้ก็เป็น 36.2 38.17 39.15 41.86 แล้วก็ 44 45 ประมาณนี้ครับ คือถ้ามันกำลังจะรันเป็นขาขึ้นเนี่ยคุณก็ควรจะรันครับ ตอนเป็นขาลงยังใจแป้วและขายทิ้งกันได้เลยเนาะถ้าเกิดหุ้นมันจะขึ้นก็อย่าไปตกใจเรื่องมันจะลงถูกไหมคือมันเป็นจิตวิทยาครับเทรดหุ้นมันเป็นจิตวิทยานะแต่เราก็ต้องดูด้วยว่ามิ้นเนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรแล้วถ้าทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ยอดโควิดยังขึ้นเรื่อยๆเลยนะ อันนี้ผมให้เป็นจิตวิทยาย้อนกลับครับ ยอดโควิดยังเรื่อยๆแล้วก็ยังมีเหตุการณ์วุ่นวายอยู่ด้วยนะครับแต่ตลาดก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับคือมันเป็นทางสวนจิตใจของรายย่อยครับว่าไม่ให้เข้ามาสะสมในช่วงนี้แต่ถ้ามันเป็นข่าวดีตรง 1,800 ขึ้นมาเนี่ย ให้ย้อนมองกลับว่าเฮ้ยมันควรไปเข้าตรงนั้นหรือเปล่า ถูกไหม ใช่ไหมมันควรไปเข้าตรงนั้นหรอใช่ไหมสะสมอย่างอื่นไหมนะครับโอเคสรุปแผนมิ้นครับ แนวรับ 28 แล้วก็ 29.5 ไม่ควรหลุดครับแนวต้านผมพูดเลขกลมๆนะ33 36 38 39 42 ถึง 44 นะครับก็ลองรันกันดูนะครับคนทุนต่ำหรือคุณยังไม่มีก็เข้าแล้วก็ระยะสะสมให้มัน ผ่อนพอดีด้วยประมาณ 3 บาท 5 บาทในแต่ละไม้ครับ ไม่ใช่ all in อย่า all in ครับ เทรดหุ้นถ้าอยากได้กำไรอย่า all in ครับ อย่าไว้ใจหุ้นในกลัวที่แบบโอ้โหตัวนี้มันชัวร์จริงๆครับ คุณอาจจะเข้าผิดก็ได้ครับ นะครับ โอเคจบแผน MINT ครับ